สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราพามาอยู่ที่จังหวัดพะเยาอำเภอปงจังหวัดพะเยานะฮะเรามาดูแปลงปลูกไม้เศรษฐกิจเงินล้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือไม้ฮวงหัวลี่ ไม้พะยูงไหหลำหรือพะยูงเวียดนามนะฮะเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรงมากที่ตอนนี้ปลูกกันทุกภูมิภาคของประเทศไทย แล้วก็ปลูกทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยนะฮะ อันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับอภิชัยยืนยังบ้านบอนอปงจังหวัดพะเยาครับ
อ๋อโอเคครับ ตัวนี้ปลูกมาได้กี่ปีแล้วครับผม
ประมาณ2 ปี
2 ปีนะอายุ 2 ปีโอ้โหดูแล้วก็สูงนะฮะความสูงนี่น่าสักประมาณสัก3 เมตรครึ่ง4 เมตร
ครับ 4เมตร 4 เมตรครับ4 เมตร
4 เมตรได้นะครับ4 เมตรแล้วก็ตรงเนี้ยที่ปลูกไปแล้วนี่รวมทั้งหมดกี่ต้นฮะ
250 ต้น
250 ต้นครับไปรับต้นกล้ามาจากที่ไหนครับ
ที่ ห้างฉัตรลำปาง
โอ้อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางก็เป็นที่เดียวกันนะครับเมื่อเช้านี้เราก็อยู่ที่ลำปางแล้วก็อยู่ที่วันก่อนก็อยู่ที่ลำพูนนะฮะคือห้างฉัตรลำปางเนี่ยถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางของภาคเหนือนะครับหลายๆจังหวัดก็วิ่งไป รับตรงนั้นได้นะครับเป็นศูนย์ของหงมู่เราเองแล้วก็ได้มาดูแลเกษตรกรผู้ปลูกนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ได้นะฮะเราติดตามไปดูแน่นอนการเจริญเติบโตนะครับของที่นี่สำหรับผมมองว่ามันการเจริญเติบโตใน2 ปี ยังต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนิดนึงนะครับสำหรับเส้นผ่าศูนย์กลางแต่ว่าความสูงนี่ได้ละตอนแรกที่ปลูกเนี่ยมันติดปัญหาเรื่องอะไรฮะมันแล้งใช่ไหมฮะ
แล้งครับปีแรกแล้งพอดีผมไม่ได้มาดูแลพอดีว่า
อ๋อ
มีปัญหานิดหน่อยก็เลยปล่อย
ครับ
ปีแรกปีที่สองผมเริ่
เพิ่งจะมาดูแลปีที่ 2 นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเข้าร่องเข้ารอยละสวยงามละตอนนี้คราวนี้มันมีคนที่สนใจแบบนี้ไหมฮะมีคนปลูกแถวนี้มีบ้างไหมฮะ
ม ครับ ปีนี้ปี ครบปี ครับ สวยละ ก็มีครับเดี๋ยวจะเนี่ยนี่ญาติปีหน้าว่าจะลง
ครับผม
แต่ลงอยู่ที่นนอีกที่ละ
อ๋อครับ
แต่เขายังไม่ได้มาดูแลครับ
อ๋อลงไปแล้วแต่ยังไม่ได้มาดูแลเท่าไหร่แต่ถามว่ามีคนสนใจไหมมีคนสนใจนะครับ
ครับ มีอยู่ครับมี
แล้วมีคนถามแล้วว่ามันต้นอะไรสูงมาอย่างนี้คน
ครับถามครับ
ครับคนเข้าใจไหมฮะคนไม่ค่อยเข้าใจ
คนที่เขา มาที่สวนเขามาถามว่านี่มันต้นอะไร
ฮะ
ผมว่าไม้พยุงเวียดนามนะ
แล้วปลูกทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาถามว่าไอ้พยุงไทยไม่ใช่เป็นพยุงเวียดนามไหหลำ
ครับผมอยากถามท่านนิดนึงว่า <coughs> ก่อนที่จะตัดสินใจปลูกพืชชนิดนี้มีข้อมูลข่าวสารพวกนี้มาจากไหนฮะรู้ได้ไง
ผมก็ดูในแอปใน YouTube
ใน YouTube
พวกนี้ครับของ บริษัทเนี่ยครับดูผมสนใจก็ไปที่
ครับผม
สาขาลำปางเลยไปซื้อ
อ๋อขับรถไปเองเลย
ครับไปเลยไปซื้อมาเองเลย
โทรไปเช็คเรียบร้อยขับไปเลย
ครับโทรเช็คไปเลย
ก็ขนมาเองเลยปลูกเองเลย
ขนมาเลยครับ
นะแล้วตอนนี้ที่ปลูกมานี่ช่วงแรกอาจจะมีปัญหานิดนึงเนาะแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย
ครับ
พอตัดหญ้าดูแลบำรุงรักษามาปุ๊บมันเริ่มจะสวยละคราวนี้
ครับ สวย
แต่ผมมองว่านะปีหน้าเนี่ยมันตั้งตัวได้ละ
อ่า
ถ้าไม่ได้ค้ำไม้อะไรปีหน้านี่อยู่ตัวทุกต้นเนี่ยมันอยู่ตัวละมันคึ้มมาแล้วก็คือปล่อยได้เลยนะครับช่วงนี้มันจะลำบากหน่อยช่วงแรกนะฮะเราก็ต้องดูแล
อ่า
อันนี้วิธีการดูแลรักษาใส่ปุ๋ยยังไงครับในส่วนนี้
นี่ปุ๋ย15หมดนะผมจะปีนี้ผมใส่ประมาณ3รอบละ
ครับเน้นปุ๋ยสูตร 15ครับ
15หมด ผมจะลงทั้งน้ำลงทั้งตอนหน้าแล้งเนี่ยผมผสมน้ำนะไถเลย
อ๋อ15 15 15ผสมน้ำ
ครับแล้วก็ฝัง สองข้างอีก
อ๋อเทลงไปเลย
ครับเทเลย
เทไปเลย
ขวดลิตรนี่ก็4-5 ขวดเทไปเลยหน้าแล้งนะ
อ๋อครับผม
ปล่อยน้ำให้
ครับแต่ถ้าเป็นหน้าฝนใส่ปุ๋ยบ้างไหมฮะ
หน้าฝนใส่ฝังเลย
อ๋อฝังเหมือนกันเอาขุดจอบขุดฝัง
ครับฝังเลยเนี่ย ครับฝังสองข้างเลย
อ๋อฝังแบบนี้เลย
แล้วก็ดายหญ้า
ครับแล้วก็ดายหญ้ารอบ
ครับ
ดูแล้วนะครับสังเกตดูนะฮะไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถ้าเราปลูกแล้วไม่ได้ดูแลรักษานี่มันจะโตช้าช้าแน่นอนตัวเนี้ยเพราะว่ามันสังเกตดูหลายๆสวนที่ผมไปมาทั่วประเทศไทยนะถ้าสวนไหนที่โล่งเตียนนะครับแบบนี้มันจะโตคือมันอยู่ที่วัชพืชด้วยนะฮะวัชพืชมาแย่งอาหารมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ใช่
แต่ถ้าตัวไหนที่ ไม่ค่อยมีวัชพืชรอบๆโคนนะฮะมันจะโตเร็วมากและส่วนหนึ่งก็คือการดูแลในเรื่องของปุ๋ยนะครับปุ๋ยนี่สำคัญมากนะใช้ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยสูตร15 15 15 ปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยถ้าเราอัดลงไปใส่ลงไปเนี่ยรับรองว่า โตเร็วแน่นอนนะครับฤดูฝนอัดลงไปฤดูแล้งถ้ามีการให้น้ำด้วยให้ปุ๋ยด้วยก็ยิ่งโตเร็วไปใหญ่ ตัวนี้ถ้าติดแล้วจบเลยนะครับแบบที่ท่านเห็นตรงเนี้ย พืชเศรษฐกิจเงินล้านตัวนี้นะครับ ราคาในท้องตลาดเนี่ยในตลาดจีนเนี่ยต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทสำหรับส่วนนี้นะครับราคาในประเทศไทยเนี่ยผมตีราคาขั้นต่ำเลยต้นละ 10,000 บาทนะครับราคาขั้นต่ำคือเราไม่อยากไปคิดราคาขั้นแพงสูงสุดนะฮะ เอาตีง่ายๆ10 ปีผ่านไปเนี่ยมูลค่าแค่ต้นละ 10,000 บาทเนี่ย10,000 บาทรู้ไหมว่าอันนี้ปลูกไปเท่าไหร่นะฮะ
250ต้น
250 ต้นเนี่ยก็เป็นเงินอยู่2,500,000 บาท2,500,000 บาทอันนี้หมายถึงขั้นต่ำนะฮะ ขั้นต่ำนี่250ก็คือ2,500,000 2,500,000 บาทแต่ถ้าสมมติว่าราคามันอยู่ที่ 20,000 บาทถึงเวลาขายนะถึงเวลาขายอีก10 ปีข้างหน้า อันนี้ปลูกมา2 ปีแล้วก็น่าจะเหลืออีกเวลาอีก8 ปี
ผมก็ว่าสัก12 ปี
ก็ได้ครับก็ได้ยิ่งนานยิ่งแพงนะฮะยิ่งลำต้นโตยิ่งแพง
ก็อย่างดินมันเป็นดินผสมหิน
ครับมันอาจจะโตช้าหน่อย
แต่ก็แก่นก็คงจะดีหน่อย
แก่นดีครับแก่นดีแน่นอนถ้าบนหินยิ่งเป็นหินลูกรังอะไรพวกนี้นะ
ถ้าเป็นหิน ครับ ครับ
มันจะมีพวกเหล็กธาตุเหล็กนะฮะ
อืม
ธาตุเหล็กที่ออกสีแดงๆอ่ะมันทำให้เนื้อไม้นี่กลิ่นสีมันแดงสีมันเข้ม
อืม
ยิ่งเข้มยิ่งแพงนะครับ ก็พูดถึงราคาขั้นต่ำก็สัก10,000 20,000ต่อต้นเนี่ย250ก็อยู่ที่ประมาณสัก2.5 ล้านถึง5 ล้านบาท ผมยังถามว่าถ้าทำการเกษตรในพื้นที่ขนาดนี้เนี่ยหาเงินได้2 ล้าน3 ล้านเนี่ยผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ
<laughs> ครับ
โอเคนะครับสำหรับนี้
แค่ไล่กว่านะไล่สักสองงานงานกว่า
ครับครับครับสมมุติข้าวโพดอ่ะเราทำข้าวโพดในพื้นที่ขนาดพื้นที่เดียวกันเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยนะฮะเหนื่อยก็เหนื่อยไม่พอแล้วได้ตังก็ผมบอกเลย บวกลบคูณหารเนี่ยหักต้นทุนกำไรเนี่ย มันก็ได้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่เสียค่าแรงงานนี่เยอะมาก
อืม
แต่ตัวนี้ถ้าปลูกแล้วติดแล้วติดเลยจบ
ติด
ผมว่าปีหน้าเนี่ยปล่อยได้แล้วฮะส่วนเนี้ยเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยฮะ
วิธีปลูกมันก็ไม่ยากเนาะแค่หน้าฝนเข้ามาก็แค่ขุดหลุมลึกประมาณสัก แค่นี้
ครับ
ถ้ามีปุ๋ยคอกก็ยิ่งดีนะ
ครับ
ผสมไปเลยแล้วก็ ปลูก
ลองก้นหลุมนิดนึง
ครับ
พูดง่ายๆลองก้นหลุมนิดนึงแล้วก็ปลูกไปเลย
ครับ ครับ
ฮะ
ถ้าพูดอาดานก็ใส่ก็ดี
ครับ
กันปลวก
การปลวก
แต่ผมนี่หน้าแล้งนี่ผมปีที่แล้วนี่ผมใส่ขี้วัว
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกข้าวโพดอะคุมไว้
อ๋อ
หน้าแล้งนะ
ครับ
อันนี้ผม มันไม่ยากอะมันก็เหมือนต้นสักอะผมว่า
ปลูกเหมือนสักปลูกเหมือนอย่างอื่นเลยแล้วต้องมีรดน้ำไหมฮะมีน้ำรดไหมช่วงปลูกใหม่
<laughs> ง่ายๆถ้าหน้าแล้งนี่ยิ่งดีเลย ลดนะ15 วันลดที10 วันลดทีโอเคเลย
อ๋อโอเคครับก็มีให้มันบ้างช่วงใหม่
โอเลยอะ
ช่วงที่ปลูกใหม่ๆ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าติดโตแบบนี้ไม่ต้องรดก็ได้ผมว่าใบมันยังเขียวแบบเนี้ย
ครับ แต่หญ้านี่ต้อง อย่าให้มันต้องให้โล่งครับไม่โล่งไม่ขึ้น
หญ้านี่ต้องให้โล่งเตียนเลย ครับผม อ๋อ อันนี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะฮะเทคนิคที่ตรงกันเลยที่ผมไปดูมาทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ย
ก็ลองดูแล้ว ครับไม่ขึ้นเลย ใช่
หลายๆสวนบางสวนเนี่ยปลูกมาทำไมผมปลูกมา2 ปีไม่ไปไหนเลยทำไมผมปลูกมา3 ปีมันยังต้นแค่นี้คุณโต้งทำไมมันต้นแค่นี้อยู่เลยนะฮะมันอย่างนี้นะครับตัวนี้มันไม่ชอบหญ้านะครับถ้ามีวัชพืชเนี่ยมันไม่โอเคเลยสำหรับไอ้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าน้ำปุ๋ยมาดีแต่ว่าถ้าน้ำเยอะนะครับน้ำขังก็ไม่ดีอีกนะฮะ
นี่
น้ำขังเพราะฉะนั้นท่านต้องกรีดร่องนะฮะถ้าสมมติว่าพื้นที่ของท่านน่ะ ดินมันเป็นดินเหนียวไม่ร่วนซุยแบบว่าน้ำมันระบายลำบากเนี่ยท่านต้องกรีดร่องทำเอารถไถมากรีดให้มันมีทางน้ำระบายออกได้นะครับหรือเป็นทุ่งนาที่พื้นมันเรียบๆอะฮะคุณจะต้องทำกรีดร่องนิดนึงถ้าแบบนั้นน่ะดี แต่ถ้าปล่อยไว้เลยเนี่ยถ้ามันฉ่ำน้ำตรงไหนเนี่ยตรงนั้นมันจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเหมือนกันลักษณะนิสัยก็เหมือนคล้ายๆยางพารานะฮะ
อืม
อันนี้ที่ปลูกมาแล้วเนี่ยก่อนอื่นก็คือดู YouTube แล้วไปปลูกเลยแสดงว่ามีความมั่นใจ
ครับ เพราะผมชอบปลูกไม้ยืนต้นอยู่แล้ว
อ๋อยังไงก็ปลูกอยู่แล้ว
เขาต้นสักเนี่ยผมปลูกมา10 กว่าไร่ละ
อ๋อสักปลูกมา10 กว่าไร่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับสักนี่ปลูกมากี่ปีครับกว่าจะใช้ได้
ปกติมันน่า10 ปีขึ้นน่ะ
ครับ
ที่ดีนะ
ครับ
10 15 20
ปกติที่เห็นปลูกกันนี่ไม่ต่ำกว่า20
มันอยู่ที่สภาพดินเลย
ครับ
ถ้าดินดีมันก็ต้นใหญ่ถ้าดิน
ครับ
แบบอย่างนี้มันก็จะช้าหน่อย
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่คนที่ปลูกสักกันเนี่ยจะปลูกชิดไปหน่อยถ้าปลูกชิดไปหน่อยแค่นี้10
อ่า
ปี15 ปีนึกว่าจะใช้ได้ใช้ไม่ได้ มันต้อง20บางคนต้อง25นะเพราะว่า 25เพราะว่าเขาปลูกถี่ไง
ครับ อ่าอ่า
เขาปลูก 2ปลูก3อะไรเงี้ยมันใช้ไม่ได้แต่ถ้าปลูก4 4หรืออะไรเงี้ยมันใช้ได้แน่นอนต้นสักนะฮะตัวนี้ก็ยังดีกว่าสักนิดนึงตรงที่ว่าตรงนี้ราคามันสูงกว่า
ครับ
ราคามันดีกว่าแล้ววงรอบการตัดเนี่ย มันระยะเวลามันสั้นกว่านะครับสั้นกว่าอันนี้โอเคเลยล่ะ อยากจะให้กล่าวอะไรถึง ท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับตัวนี้มันดีไหมเชิญชวนปลูกนะฮะ
ไอตัวนี้ก็ใครสนใจก็ มาหาผมที่บ้านบอนได้เลยคุณชัยอะครับชัยรู้จักกันเนอะ ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อที่ครับบ้านบอน
บ้านบอน ตำบลอะไรฮะ
ตำบลปงอำเภอปงจังหวัดพะเยา
บ้านบอนตำบลปงอำเภอปงจังหวัดพะเยาอยู่ในเมืองปงเลยว่างั้นเถอะ
ครับ เนี่ยฮะอยู่ที่เลยแม่น้ำยมมานี่แหละที่
อ๋อครับผม
อันนี้ก็เขาปลูกมันง่ายเนาะถ้ากล้าพันธุ์ยังไงก็ มีเบอร์โทรบอกให้
ครับผมขอเบอร์โทรเลยครับขอเบอร์โทรแล้ว
สนใจ เบอร์โทรก็0861146027ชัย
คุณชัยนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็น9,000นี่มีใบรับรองสายพันธุ์
ครับ
ไหมฮะมี
ของที่ห้างฉัตรเลย
ของหงมู่เลยนะฮะ
ครับของมู่เลย
มีใบรับรองสายพันธุ์แน่นอนทุกต้นสรุปแล้วก็คือส่งออกได้แน่นอนทุกต้น
ครับ ครับ
ถ้ามีใบรับรองมันส่งออกได้
น่าจะได้
ไม่ใช่กล้าเถื่อนนะฮะไม่ใช่กล้าเถื่อนแบบมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วส่งออกไม่ได้
ครับ นี่
ปลูกโตมาส่งออกไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ ก็รับประกันนะฮะคุณชัยก็เป็นเกษตรกรอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นเกษตรกรตัวอย่างที่อำเภอปง ปลูก พืชเศรษฐกิจเงินล้านนะครับ เศรษฐกิจเงินล้านจริงๆเลยตัวนี้แพงจริงๆ ในอำเภอปงไม่มีไม้ชนิดไหนแพงกว่าไม้ที่อยู่สวนของคุณชัยอีกแล้วนะครับตัวนี้ แนะนำนะครับว่าตัวนี้น่าปลูกจริงๆตัวนี้เกษตรกร ปลูกไปแล้วเนี่ยหงมู่ก็มาดูแลเหมือนเดิมไม่ว่าท่านจะปลูกอยู่ที่ตำบลไหนอำเภอไหนสุดท้ายมาเราก็ไปดูแลนะครับดูแลเกษตรกรไปติดตามนะครับผลจนถึงขั้นขายไม้ส่งไปยังประเทศจีนยังไงเราก็ดูแลเกษตรกรแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณชัยมากครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ฝากไปถึงเกษตรกรทางบ้านนะครับ ท่านที่ใดที่ตัดสินใจอยู่มองแล้ว ผมพาไปดูเยอะขนาดเนี้ยไม่รู้จะเยอะขนาดไหนแล้วนะครับทั้งประเทศไทยมันเยอะมากคนที่ปลูกนะฮะเขาเปลี่ยนความคิดได้แล้วนะครับเราจะอยู่กับพืชที่ราคาตกต่ำต่อไปเรื่อยๆหรือว่าเราจะกลับมาเปลี่ยนหรือว่าเราอาจจะปลูกไอ้ตัวที่มันแพงเนี่ยเสริมเข้าไปในตัวที่เราปลูกอยู่แล้ว อย่างน้อยมันเป็นมูลค่าเพิ่มเป็นเงินก้อนโตที่ปลูกไปแล้วเงินก้อนโตเงินเกษียณนะฮะสำหรับเกษตรกรซึ่งเราไม่ได้มีเงินเดือนเหมือนข้าราชการปลูกไปแล้ว10 ปีอยู่ๆมาเงินก้อนโตก็มาทันทีเลยแล้วปลูกก็เราไม่ได้จำเป็นต้องดูแลรักษาตลอดถึง10 ปีนะครับดูแลรักษาแค่2 ปี 3 ปีแรกถ้าผ่าน 2-3 ปีไปเรียบร้อยปุ๊บมันก็โตเองโดยอัตโนมัติมีเงินเข้ามาทุกวันทุกวันเปรียบเสมือนมีเงินออมเงินฝากทุกวันทุกวันและสุดท้ายเรามีเงินก้อนโตมาตอนสุดท้ายเนี่ย10 ปี 12 ปีหรือ 15 ปีก็ได้นะครับมีเงินล้านแน่นอน 100% สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดน่านเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหลายสวนเลยฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ